ย่างหมูทำน้ำตก ย่างปลาดุกไว้ลาบ ปลาดุกลาบ หมูน้ำตก ทำวันละหน่อย ไม่ทำเยอะ เฮ็ดหลายๆอย่าง อย่างละนิดละหน่อย ค่อยเป็นค่อยไป พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยไอไฮแล้ว โอ้ย ควนเด้บัดนี้ ควนกุบ ตอนนี้ต้องซื้อหมูมาไว้ ก็บ่ซื้อเที่ยหลายดอกซื้อมาไว้หลายมันนอนทุนเนาะเรามีทุนน้อย ค่อยเป็นค่อยไปค่อยย่างเนาะพี่น้อง ค่อยย่างค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไป โอ้ย เฮาขายอยู่กับบ้าน บ่ต้องย่างหลาย ควนเข้าตาแล้ว เพิ่นว่าเจ้านั่งซื่อๆเจ้าก็ได้กินตั่วเพิ่นว่าโอ้ยแม่นอยู่นั่งอยู่ซื่อเขาก็ได้กิน ลูกหาให้กินอยู่ อันใดมันพอเฮ็ดได้พอบ่ได้แบเงินบ่ได้แบมือขอเขาก็เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง เจ้าว่าบ่ เฮ็ดไปขอเขาเนาะ จ้างใส่มื้อนั้น มื้อละส่ำนี้ก็พอแล้ว ปลาดุกก็บ่ทันได้สุกดีดอกพี่น้องข้อยได้ย่างหมูก่อน เอาหมูขึ้นย่างก่อน ย่างปลาดุกไว้ลาบ โอ้ยควนใส่ข่อย เพิ่นว่าผู้ร้ายควรหนีผู้ดีควรใส่ติ วันนี้มีน้ำตกด้วยนะจ๊ะ ย่างหมูน้ำตก อย่าฟ้าวจ่มฟ้าวว่าให้กันเด้อผู้ใดควรไฟก็ได้ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินทำมาหากินพี่น้อง ไปซื้อหยังเนาะ <laughs> ย่างหมูย่างหมู <laughs> เอาแม่นหยังหล่น เหยียบอีหยังนั่น คือแตกเสียบัดหนึ่ง ว้า ย่างไปย่างมาก็ฮ้อนตัวละพี่น้อง ควันหาข่อยละ จ่มให้กันเด้อ ผู้ใดก็ได้ว่าควันแฮง <laughs> บ่ได้ย่างเบิดมื้อดอกพี่น้อง ย่างแป๊บหนึ่ง คราวเดียวก็สุกแล้วล่ะ จักแว่นตาไปถอดไว้ไสดอก ใส่แว่นตาก่อน เตรียมของใส่ตู้เรียบร้อยแล้ว ค่อยเฮ็ดไปเตรียมไปนะพี่น้อง เฮ็ดไปนำ เตรียมไปนำ ขายไปนำ เอ้า ไปถอดแว่นตาไปไสน้อนี่ อุ้ยตา โอ้พี่ ใส่แว่นตาบ่เห็นหง <laughs> บ่ใส่แว่นตาบ่เห็นหงพี่น้อง เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ้ย อ้วนกรุบ